สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันดั้ม เอ็กซ์ ทู นะครับก็วันนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาทำตาม คำขอของน้องคนหนึ่งนะครับ แล้วก็
ทำการด่วนอันนี้ใช่ไหม
แล้ว แล้วก็เอ่อทำการนั่นด้วยนะครับเขาเรียกอะไรนะรีวิวผลแสงมาในตัวเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงนะครับมีเด็กคนหนึ่งบอกให้ผมรีวิวผลแสงกันด้วยนะครับ ก็มาดูกันแล้วผลแสง skill แรกนะครับ ก็จะเป็น skill ดาบนะครับไป
เกมใช่ไหมเนี่ยดูดิโอ้โห
ดาบก็เป็นอันนี้นะครับ ดาบ ดาบก็ใช้หนึ่งร้อยสวอตนะครับ แล้วจะตีนะครับ แบบนี้เลย แรงมากครับทุกคน โอเค ต่อไป skill สองก็คือ skill สองก็คือ skill light light beam นะครับ เป็นการยิงไปเลยครับ ยิง damage damage ก็ขึ้นอยู่กับค่า sniper ของท่านผู้ชมนะครับ มาดูกันเลย และคือเมื่อกี้ของผมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ของผมอยู่ที่พันสองพันหกนะครับ นี่ครับดาบอยู่รูปปรับใหม่นะครับ ตีหกร้อยแล้วนะครับทุกคนดาบอยู่รูปปรับใหม่ด้วยนะ โอเค แล้วก็ skill สามของผลแสงก็คือ skill ห้าสิบ melee นะครับ เออมันชื่ออะไรว่ามันอะไร warp เอาผมขอเรียก warp แล้วกัน จะเป็นการ warp ขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับทุกคน damage ขึ้นอยู่กับค่า melee เหมือนเดิมนะครับทุกคนเรามาดูกันเลย โอเค คลิปนี้มาเร็วไปเร็วครับ เพราะว่าผมอยากจะเล่น Minecraft นะครับผม โบะอยู่ที่ สี่พัน นะครับ ถ้า ทุกอย่างตามผมอย่างเงี้ย ก็ สี่พัน นะครับ
เกมจอแล้วเกมเกมจอแล้วเกม
แล้วก็นะครับอยู่ไอ skill skill สามก็จะเป็น
เข้าไปครับก่อนเข้าไปครับก่อน
skill สามก็จะเป็นการไอ skill สี่นะครับ ก็จะเป็น light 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 blast เหรอ ไม่รู้นะครับ ก็จะเป็นการอันนี้ยิงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็สร้าง damage ต่อวินาทีนะครับ มาดูกันวิต่อวินาทีก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แรงนะครับทุกคนต่อวินะ โอเคถ้าถ้าแตกตามผมนะ ส่วน skill สุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะครับสามร้อย defense ก็จะเป็น skill อันนี้นะครับผมที่ผม เคยไปใช้คลิปป่วนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หมดไปครับในการรีวิวผลแสง ต่อไปฟาร์มค่า kill ครับผม ก็ฟาร์มค่า kill นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปดาวน์โหลดแอป เออเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดสดๆร้อนๆเลย ก็เป็นแอปอะไรวะ เป็นแอป เอ่อ อันนี้นะครับ เออ นะครับ ให้ท่านผู้ชมเปิดมาใช่ไหมครับทุกคน เปิดมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็กดไปอันที่เจ็ดก็คืออันนี้นะครับ ทุกคน อันที่เจ็ดนะครับ กดไปแล้วเราก็มากด เออเริ่มอัดคลิปนะครับผมจะสอนแล้วกัน เริ่มอัดคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดปุ๊บใช่ไหมกดปุ๊บแล้วเราก็กด skill ผลแสงเลยนะครับ กด ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสอง แล้วก็ตรงนู้นอีกนะครับ ยิงไปเลยครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ทำตามผมเลยนะทุกคน ถ้าคนใช้ผลแสงนะ นี่ครับ แต่ก็ต้องระวังคนป่วนด้วยนะครับ แล้วก็ยิงไปตรงนู้นนะครับ ทิ้งโบ๊ะไปใช่ไหมแล้วก็ยิงไปตรงนู้นนะครับทุกคนตอนนี้ต้องเครื่องฮาคินะครับเพราะบอดมันอึด ดาบยูรุมัน
เกมเข้าเกมแล้วทำไงต่อเกมเกมว่าเราจะเข้าเซิร์ฟอ่ะ
แล้วก็ ปิดนะครับแล้วก็กดกลับปิดปิดอันนี้นะครับแล้วเราก็กดเออเพย์นะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะทำตามให้เราหมดทุกอย่างเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปแตะคีย์บอร์ดอะไรเลยนะครับผม โอเค ก็ เอาเป็นว่านะครับ
เห็นโปรไฟล์ยี่โชคแล้วดีวะ
คลิปก็ประมาณนี้นะครับผลแสงไม่ใช่ ดาบคือดาบมันเบาลงนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยผมอ่ะผมไม่ค่อยอะไรหรอกแต่พวกเวลาผมฟาร์มอ่ะไม่ชอบ ปวดผมไงท่านผู้ชม
เกมรีวิวพอแล้ว
ผลได้เอ้ยผลนั้นหายไปไหนวะผลอะไรวะ damage ก็จะเบาลงนะครับทุกคน ก็ damage ของดาบอยู่รู้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะหกร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แบบท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพไง นะทุกคน เราเปิดศึกกันมาเลยครับ กด skill มนแสงไปเลยครับเนี่ยเนี่ยหกร้อยเองครับ หกร้อยเองดาบก็แค่หกพันเฮ้ย มีคนจอยผมมาเหรอทำไมผมมาเจอที่นี่อีกแล้วอ่ะ ไอคนนี้เป็นผลสายฟ้า สายฟ้าใช่ไหม นี่ไงว่าแล้วจำได้ ตายครับ ดาบยูก็จะประมาณนี้นะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับจบการรีวิวนะครับเพียงเท่านี้ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับเอาเป็นว่า part นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ก็อย่าลืม อย่าลืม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 
กดไลค์ กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วย โอเคครับทุกคนงั้นผมไปแล้วครับบ๊ายบาย คลิปนี้ขอประมาณเออ ห้าไลค์ห้าไลค์หรือสองไลค์อะไรก็ได้ครับทุกคนขอประมาณ บินไปแล้วก็กด
เกมเข้าเซิร์ฟดิ
ปล่อยเปรตไปนะครับผมทุกคนลาเลย let's go แต่ครับหนึ่ง มาเถอะมาเถอะมาเถอะ โอเคเพราะว่า
เกมเข้าเซิร์ฟดิ
วิธีการตามบนแสงครับถ้าเราอยู่ไปไกลๆก็แดนลงพื้นโบ้งเอาเริ่มพื้นไม่ได้ครับ ก็ให้เรา กดแดนไปบนฟ้าครับ แล้วกด skill บนแสงนะครับเราใกล้ถึงน้ำแล้วเรากดปล่อยบุ๊บโอเคครับหายไปเลยนะครับนั่นคือการ reset แบบง่ายๆนะครับเอาเป็นว่า คลิปนี้ผมขอไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย